ฮือฮามากเตรียมย้ายเข้าค่ายโตเกียวมิวสิกหรือค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกบริหารงานโดยผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นั่นเองผู้เจ้าขาฮือฮาขนาดนะฮะมือว่านนี่พี่น้องเอ้ยนะฮะแฟนคลับ เอฟ ซี ก็ตั้งตานะฮะตั้งซื้อรอแล้วนะฮะผู้เจ้าขานะลือกันหนาหูเลยผู้เจ้าขาว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นี่ไฟเขียวแล้วผู้เจ้านะฮะ <laughs> จับตาผู้เจ้าขาลือสนั่นเลยผู้เจ้าขาสำหรับน้องเวฟนวพลผู้เจ้าขาเตรียมย้ายเข้าค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกมันแมนอีหลีบ่ผู้เจ้านะฮะเออผู้เจ้าขาได้ยินข่าวแว่วมาว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะฮะไฟเขียวผู้เจ้าเอ้ยแฟนคลับ เอฟ ซี นะฮะแฟนเพลงผู้ใหญ่บ้านนะฮะแห่ลุ้นกันขนาดเลยผู้เจ้าขาหลังจากกระแสในโซเชียลร้อนแรงขึ้นอีกละลอกผู้เจ้าเมื่อวานนี้เนาะหลังมีกระแสข่าวลือว่าน้องเวฟนะนวพลผู้เจ้าขาอดีตนักร้องนำจากวงอรดีแบนด์หมู่เจ้านะอาจเตรียมขยับเส้นสายดนตรีข้างใหม่ด้วยการย้ายเข้าสังกัดโตเกียวมิวสิกท่ามกลางกระแสจับตาของแฟนเพลงจำนวนมากหมู่เจ้านะฮะอู้สมหญิงกะลุ่นคือกันหมู่เจ้าค่ะเออรอรอเนาะ <laughs> มาสั่งสีสันอยู่ค่ายโตเกียวมิวสิกก็สิคึกคักไปได้หมู่เจ้าเนาะนะกระแสนะฮะดังกล่าวสืบเนื่องมาจากนะฮะก่อนหน้านี้น้องเวฟนวพลได้ปรากฏตัวร่วมเฟรมกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์จนเกิดกระแสนะฮะพูดถึงในโลกโซเชียลอย่างหนักนะหลายคอมเมนต์มองว่านี่อาจเป็นสัญญาณดีต่อการกลับมาจับไม่อีกครั้งนะเออของเจ้าตัวของน้องนะฮะเวฟบุเจ้าขาขณะเดียวกันบุเจ้าขามีเสียงหนาหูว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ได้ไฟเขียวแล้วแม่นบ่บุเจ้าขาและมีท่าที่สนับสนุนหากน้องเวฟตัดสินใจเดินหน้าร่วมงานกับค่ายนะมุเจ้าขาซึ่งยิ่งทำให้แฟนเพลงยิ่งเชื่อว่าโปรเจกต์บางอย่างอาจกำลังอยู่ในช่วงเตรียมการนะฮะ <laughs> แฟนๆต่างภาคกันนะฮะตั้งฉายาให้น้องล่วงหน้าแล้วนะบนโลกออนไลน์ว่าบุเจ้าขาว่าจังไดดี <laughs> น้องเวฟโตเกียวมิวสิกนะบุเจ้าขาพร้อมลุ้นว่าอาจได้เห็นผลงานใหม่หรือการขึ้นนะฮะสู่เวทีในเร็วๆนี้ของน้องเวฟผู้เจ้าขาโอ้ยนะหลายคนก็ตื่นเต้นนะฮะแฟนกับ เอฟ ซี นะสมหญิงเข้าไปแอบส่องคอมเมนต์นะฮะมีแต่คอมเมนต์ตั้งซื้อให้เรียวเรียบร้อยผู้เจ้าขา <laughs> น้องเวฟผู้เจ้าขาน้องเวฟนภพลบางคนก็ว่ายินดีบางคนก็บอกว่าตัวจริงน้องหล่อมากๆเลยนะคะโอ้ยผู้เจ้าขาสมหญิงก็รอรุ่นอยู่รอบ่ผู้เจ้าขาเห็นรูปบ่มาคอมเมนต์กันนะแฟนคลับ เอฟ ซี โตเกียวมิวสิกสิว่าจังใดผู้เจ้าขาหลายคอมเมนต์ก็บอกว่าโอ้ยอยากให้น้องมาอยู่โตเกียวร่วมสร้างสีสันสร้างผลงานให้โตเกียวมิวสิกแบบโด่งดังยิ่งยิ่งขึ้นไปมากก็ดีผู้เจ้าค่ะ <laughs> รอลุ้นอยู่อาจฉันจะได้เกาะแฟนคนใหม่ด้วยเนี่ย <laughs> เออสิบ่ได้ปล่อยมือน้องสกายตีเออสกายเพิ่นบ่สนใจฉันในช่วงนี้ผู้เจ้าขาอืมฉันก็ต้องเดินหน้าหาคนใหม่แต่เนาะ <laughs> เว้าหยอกผู้เจ้าขารอลุ้นรอเบิ่งเด้อว่าสิเป็นจังใดหรือฤดูกาลหน้าน้องเวฟสิมาอยู่โตเกียวมิวสิกอีหลีบ่ผู้เจ้าขา
สวัสดีครับเวฟนวพลนะครับผมสวัสดีพี่น้องที่ติดตาม เวฟนวพลแฟนเพจนะครับผม